สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ พบกันเช่นเดิมครับกับอาจารย์ลีโอริชครับ KTV Channel ไลน์ดีกลุ่มครับ KTV 999 วันนี้ครับวันพุธที่ 12 ตุลาคม วันพุธที่ 12 ตุลาคมนะครับ เมื่อวานนี้ต้องขอประทานโทษขออภัยด้วยครับสูตรเราหลุดครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็หลุดบ้าง โดยเฉพาะสูตรเด่นบน เด่นล่างหลุดทั้งคู่หลุดทั้งคู่ไม่น่าเป็นไปได้ก็ยังเป็นไปได้นะ สถิติโดยรวม ของสูตรเด่นบนต่อเนื่องเลยนะครับ ท่านที่มาใหม่นะครับ สมาชิกที่อาจจะยังไม่เคยเข้ามาชมอาจารย์มาชมครั้งแรกอะไรทำนองนั้น ก็ย้อนกลับไปดูคลิปนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่อาจารย์จะ พูดต่อเนื่องไปเลยนะครับ พูดต่อเนื่องไปเลย คล้ายๆกับว่า ช่วงเช้าก็ช่วงแรกก็จะสรุปผลงานของวันก่อนหน้าใช่ไหมครับ เพื่อที่จะ ทำสถิติ พยากรณ์ในงวดวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 12 นะครับ ก็เป็นทำนองนั้น เพราะฉะนั้นผลงานเมื่อวานนี้ผิดพลาดครับ หลุดทั้งคู่ครับ ทั้งเด่นบนเด่นล่าง หยุดสถิติเด่นบนที่ 6 ดาว 16 งวดเรียบร้อยครับ ใหม่ 6 มันไปลงล่างใช่ไหม36 ไม่เป็นไร วันนี้เด่นบนก็เอาสูตรมาใหม่ เด่นล่างก็เอาสูตรใหม่นะครับ ใหม่ทั้งเด่นบนเด่นล่างเลย ก็ลองดูครับ ลองสูตรใหม่ๆดูบ้างนะ สูตรเด่นบนก็ใช้สถิติ 10 งวด เหมือนกันเด่นล่างก็ 10 งวดนะครับ แต่อาจารย์จะคำนวณให้เห็นกันสักประมาณสัก4 งวดนะเวลากำลังพอดีนะครับ ไม่มากไม่น้อยนะจะได้ไม่เบื่อ ถ้ามีอะไรอยากเพิ่มเติมก็เข้ามา ชิดแชทนะครับ มาบอกอาจารย์คุยกันได้นะครับ ในไลน์กลุ่มนะครับ มีเพื่อนๆแชร์กันเยอะแยะนะ ในไลน์กลุ่ม KTV หวยฟรี Channel นี่แหละ ก็ไลน์ ID ก็ KTV 999 โอเคครับ เข้าเรื่องของเราคือเด่นบนนะครับสถิติ10 งวดใช้สูตรแค่นี้ครับ เราใช้แค่หลัก10ล่าง ไปบวกตัวเลขคงที่ 3 ตัว เสร็จแล้วตอนท้ายอาจารย์จะลองเอามาเทียบชนกันเด่นบนเด่นล่างนะครับ หาทีเด็ด3หน่อยดู โอเคครับ เมื่อวานนี้28มั้ง28เข้ามา ใช่ไหมเมื่อวานนี้เข้ามาชุดหนึ่งเข้ามาตรงๆ แต่ก็คือมันน้อยชุดอะแต่ก็ยังโอเคนะขอโทษครับ เมื่อวานนี้ให้ไปตัวนี้ เสียดายอะ ไม่เข้าพิเศษไม่เข้าธรรมดาจะไปเข้า VIP เข้ามาตัวนี้28 ตรงๆเลยครับจุดแค่นี้ เดี๋ยววันนี้ลองดูใหม่ เอาละครับมาดูเด่นบนเรา ใช้หลัก10ล่าง ไปบวกตัวเลขคงที่125ครับงวดแรกครับ5บวก1เป็น6 6บวก2คงที่เป็น8 8บวก5เป็น13ถ้าเลข2หลักเอาหลักหน่วยครับ13เอาเลข3เด่นบนออกอะไรครับ309 3เข้า100บนครับ มีทั้งเด่นทั้งดับแล้วครับกะว่าประมาณนั้นโดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเกือบ 80-90% นะครับ ต่อมาครับหลัก10ล่างคือเลข6ครับบวก1ได้เลข7 7บวก2เลข9 9บวก5เป็น14เอาเลข4 6 6 9ครับ9เข้าตำแหน่งหน่วยบนครับ ร้อยบนหน่วยบนมาแล้วนะครับต่อมาครับหลัก10ล่างเลข1บวก1ได้เลข2ครับ2บวก2คงที่ได้เลข4 4บวก5คงที่ได้เลข9 2 4 9ครับออก2 1 8 2เข้าตำแหน่งร้อยบน เข้าร้อยบนดีจัง ต่อมาครับหลัก10ล่างเลข7ครับบวก1คงที่ได้เลข8 8บวก2เป็น10เอาเลข0 0บวก5ได้5ครับ8 0 5ครับนะร้อยบนแล้วครับ0 3 4เมื่อวานนี้0เข้าร้อยบน วันนี้ครับหลัก10ล่างเลข3บวก1ได้เลข4 4บวก2ได้6 6บวก5เป็น11ได้เลข1ที่ดูนะครับน่าสนใจนะครับ อาจารย์น่าจะชอบเลข4ครับ เลข4กับเลข1นะ ลองดูไม่แน่เนี่ยเลข4ดึงมาสักตัวหนึ่งตัวเก่าๆนะ ในงวดที่ออกมา เลข4ก็น่าสนใจโอเคครับเรามาดูเลข4กับเลข1นะ สำหรับเด่นบนเดี๋ยวไปดูเด่นล่างครับ เด่นล่างเหมือนกันครับแต่เราใช้ตัวเลขหลายหลักนิดนึงครับเด่นล่างเราใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้ง2ขีดครับบวกหลัก10บวกหน่วยล่างแล้วไปบวก4 1 4คงที่ครับ หลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับบวกหลัก10บวกหน่วยล่างบวกตัวเลขคงที่ครับ ตัวเลขคงที่ก็4 1 4นี่แหละครับ โอเคครับคำนวณเลยนะครับ10สถิติ10งวดนะครับเราจะถอยหลัก4งวด0บวก0ได้0บวก3เป็น3นะครับบวก9เป็น12บวก4เป็น16เอาเลข6ครับ6บวก1คงที่ได้เลข7 7บวก4คงที่เป็น11เอาเลข1 6 7 1ออก6 5ครับ6เข้าตำแหน่ง10ล่าง ต่อมาครับ3บวก3เป็น6บวก0 6เหมือนเดิมบวก5เป็น11บวก4เป็น15เอาเลข5ครับ5บวก1เป็น6 6บวก4เป็น10เอาเลข0 5 6 0ครับออกอะไรครับ1 0 0เข้าตำแหน่งหน่วยล่างเรียบร้อยครับ เดินหน้าต่อไปครับงวดต่อมา6บวกกัน3ครั้งครับ6 6 18 6 38บวก0ก็18ตัวเดิมบวก4เป็น22เอาเลข2 2บวก1คงที่ได้เลข3 3บวก4คงที่ได้เลข7 2 3 7ออก7 6ครับ7เข้าตำแหน่ง10ล่างครับ อย่าลืมครับสูตรเด่นล่างของเราเช่นเดิมนะครับมีทั้งเด่นและดับนะครับคิดว่าอย่างนั้นแต่แน่ๆดับอย่างน้อย1ตัวอยู่แล้วครับ 100% โอเคครับต่อไปครับ2บวก2เป็น4บวก1เป็น5 5บวก6เป็น11 11บวก4เป็น15ได้เลข5ครับ5บวก1เป็น6 6บวก4เป็น10เอาเลข0 5 6 0ครับออก3 6 6เข้าตำแหน่งหน่วยล่าง วันนี้ครับ หลักร้อยเลข0บวกกัน2ครั้งก็ได้เลข0บวกหลัก10เลข3ได้เป็นเลข3บวกหลักหน่วยล่างเลข6เป็นเลข9 9บวก4คงที่เป็น13เอาเลข3ครับ3บวก1ได้เลข4 4ชนกันแล้ว1ครับ4บวก4ได้8โอเคครับ3 4 8ชอบตัวไหนครับ ถ้าเป็นอาจารย์ก็เอา3 4นะครับตัวนี้3 4กับ4 1นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น4 3 1เอาอย่างนี้เลยนะครับเอาเลข4เลข3เลข1 4 3 4 1 3 1เรียบร้อยครับ พบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ